ต่างกันปานใดเนาะบ่เอวนะ
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่นเพลากระบะบ่ดำค่ะ จะกว้างอยู่ที่1.70 เมตรค่ะยาวอยู่ที่3เมตร สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งจ้า คันนี้จะบรรทุก 3 ตันถึง 3 ตันหาค่ะแล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มจ้าด้านในเป็นกระบะสีเขียว คันนี้จะเป็นกระทะขอบ15ค่ะ ส่วนเพลาจะใส่เพลาตัวนิสสันบิ๊กเอ็มค่ะ จะใส่รางน้ำหนาซีเป็นโตคัสซี่ค่ะกะจะเปิดด้านข้างได้ค่ะ แล้วก็ราวด้านบนก็ถอดออกได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างบอยรีวิวให้เบิ่ง ถ้าเกิด FC คนใดสนใจก็สามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า เดี๋ยวจะพาเบิ่งด้านท้าย อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของรุ่นบ่ดำเด้อจ้า ราวบนถอดได้ตามคลิปที่ช่างบอยเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ
เพิ่มไม่ได้
อะไรว่าฮอดโกสุมเนาะ
แม่
ที่แรกไปไปฮอดไปเนาะโทรถามผู้สาวตลอดนะ
คันไปพักใกล้
บัดไปเรื่อยไปไกลอยู่ว่ะเลยบ้านพญายดอนท่าพระไปนิดเดียวนึงไปท่าพระไป
ท่าพระเลยท่าพระไป10 กิโล
บ้านพญายดอนอยู่ท่าพระโอ้ยไกลๆกับบ้านพี่น้องทุกนี่วะ เป็นนึกว่าอยู่ไกลอยู่นั่น
เพราะวันนี้ผมมาส่ง ของพี่ส้มนี่ก็3 ปีแล้ว
แล้ว
เอามาใช้3 ปีแล้ว
ของไอ้ขวนพี่น้องกันนี่ละ
ตรงหน้าวัดนั่น
ของไอ้ขวน
หน้าวัดเลยโรงเรียนนี่แหละ นั่นแหละคันหนึ่งแล้วก็เลยก่อนบ้านนี้อีกคันหนึ่งสีม่วง พี่ส้มติดต่อให้เหมือนกัน
ลุงเพิ่นตี้
อันนั้น
ญาติเขา
แสดงว่าจะซ้ำสิออกกัน
ของเพิ่นเป็นไม้ดิ
เป็นไม้ก็จะเอาเป็นเหล็กอยู่
เอาเป็นเหล็ก
บ่อน
แม่ด้านข้างตัว